ไปยิ้มหยอกเพื่อนสาวบ่ อ่ามันมีลูกตอนนั้นพญยิ้ม
น้อยทองน้อยทอง
เออ ชูนิ้วใส่มือมันใส่ใส่มันด้วย ชูนิ้ว <laughs> สิใส่ตัวนี้พญยิ้มมันมาแล้ว เออเออเออ เจ้าอย่าไปหยอกมันเข้ามาเข้ามา
เฮ็ดบ่ได้
พญยิ้ม ลิงกับเจ้าแม่บังด้วย ว่าเห็นลิงอีกบังด้วยได้ได้ได้
ให้เอาไหม
ก็ได้ ไปยิงอันชูนิ้วสองมันสิรู้น้ำเจ้าวะ เขามาแม่
สู้ก็ไม่ใกล้
อ้อมไปทางบนอ้อมไปทางบน
สู้ก็ไม่ใกล้มันเตี้ย นั่งอยู่นี่แหละเดี๋ยวกันเลยล่างมาอยู่แล้ว เงาแต่นะ
เงาอยู่วะ เงาแล้วก็หน่อย
เงาเงาจงแล้วมากองอยู่นี่อ่างทีเดียว
ผมมันขาดผมน้อยหน่อย
บ่บ่หน่อยแล้วบ่หลายอยู่ ใครอยู่ พอดีล่ะก็หัวเฮา แต่มันหลายเกินไปหลายก็บ่งามเลย
ผมหนูมันลนบักหลายบ่รู้พุ่นน่ะ
โลนบ่
ลน
เดี๋ยวขากลับอย่าลืมว่าไป เอ่อไปร้านนั่นเด้อที่เอากาแฟไปให้เพื่อนสาวข่อย
ลั่นเด้
ร้านใต้ อาหารใต้บ้านโชคไซ
อืม
แม่เกี้ยงเจ้าบ่กินกาแฟแม่นบ่
บ่จ้ะ ลูกกับบ่อยู่เขาไม่มากิน ผู้กินเป็นจ้ะแม่นลูกแม่ง่วนแต่เขาบ่มา ลูกผู้เตี้ยอยู่ทางในล่ะเขาบ่ใครมา
อืมย่านแต่หมู่ได้ลื่นอีหลีมึงดู
เอาที่เต้ามูเนาะใกล้ๆนานี่ออก
อืมเอาต้มน้ำร้อนลวกโลดเป็นหยัง
<laughs> อืมแล้วหน้าผากเรานี่เดี๋ยวมันหันมันบ่ออกมันหัน มันดำหลาย จ้ะ
ก็ตั้งแต่มื้อเช้าฮอดยามมื้อแลงกักเนาะใครโตหนังหัวบ่ออกนำ รุ่นใดน่ะมาดามบ่ ฮึออดาด ฮะ
มาดาม
ออดา
มาดาม
ออดา คุณออดา
คือกินดีแท้ ทุกเส้นเลยตัวนั้น
กินดีอยู่ล่ะกินหนังหัวเราแหมมันดำ
อืม
มันเป็นเบิ่งเป็นเบิ่งอยู่เอานอนตรงนี้ดีก็ได้
กระหม่อมบาง กระนอนกระหม่อมบาง คนดังนี่ตัดนำบ่นี่คนดังนี่มึงดูนี่
บ่มันจะ ออกแล้วมันดำ
ได้ติวันนี้ได้ได้นำบ่นี่
เอามันแข็งไม่ซื่อ
ได้แล้วก็ยืดบ่
ข้างหลังมันจะนั่น
โอ้ยยิ้ม โอ้คุณแม่สวยแล้ว คุณแม่สุภาพสวยแล้วค่ะ กินกินดีด้วยเหรอแม่ ของแม่ก็กินดีอยู่ ของหนูนี่แหละผมเขาเต็มหัวหนูอยู่ ขาลุงยิ้มบัดนี้ค่ะพี่น้อง
มามาเลยน้ำมันกว่า น้ำมันนะ
โอ้ย
แม่ เท่าไหร่จ๊ะ
ใส่ดูกลมหัวลงมึงดูคือรอแท้
ของเฮาร้อยห้าสิบก็ขนาดนี้
รวมเบิดอ่ะ
บ่ทั้งหน้า เป็นสองร้อยเลยค่ะ
อ่ะเอาสองร้อยเอารวมเบิดอ่ะล่ะ
ต้องเบิดกับไผอีก
ก็ดีดิกันดีดีกันดีดี
เออเออว่าผู้นั้น แปดสิบบาทนี่เด้ผมยาว
อันนี้สองร้อย
จ้า
อันนี้สองร้อยสองคนแปดสิบบาทเอาเกียร์มากเลย
ใจเนี่ย
แปดสิบบาทเอาสิไปซื้อกล้วยเหลือเงินร้อยเดียวนึงนี่ สิไปซื้อกล้วยดิ
ไปซื้อกล้วยได้บัดนี้
เออเดี๋ยวหาก่อน เอาหกสิบเจ็ดสิบบาท
ผมยาวเพิ่น ผมเพิ่นผมเพิ่นยาวสา
เอาเจ็ดสิบบาทได้แม่
กระเป๋า เออเอาจ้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 าไป
อันนี้ร้อยหนึ่งให้ไปซื้อกล้วยก่อนต้องไปกดอะไรบ่มีเงินร้อย
ไปซื้อกล้วยไป
อย่าใส่หมวก
ไปอย่าใส่หมวกคันเซ็ตเราเพิ่นถูให้เรา
อืม <laughs> สะบัดบ๊อบ
เออ ปวดแล้ว
<laughs> มาคือแท้
ไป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 
คุณน่ะอยู่ร้านนี่แฮงคัก อยู่ร้านบักหลายเลยปกติเขาเจ้าสิเอามาให้ร้านพี่เด้แม่
รอละ
อย่างนี้บักหลายเลยไปยิ้ม
ศาลเจ้าบึง
เปิดบ่
บึงเฒ่ากองมา
คุณน่ะง่อยเต็มกำแพงอยู่พุ่นน่ะ
วิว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  เห็นคนขายกล้วยอยู่นั่นไหมเดี๋ยวดูก่อน มีไหมอย่าพึ่งอย่าพึ่ง มีไหม ก็ไปโค้งขึ้นมากก็ได้เข้าไปโหลดไป ไปไหนทั้งโค้งออกมากก็ได้ฉันบ่เห็นคนขาย โค้งโค้งเข้ามานี่ มองเดินนี่แหละเอาจะให้มันอยู่เดิน โอ้ย ตาตาลอย เขาได้หรือไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ก็โค้งขึ้นมา บ่ไม่ใช่นี่บ่มีบ่มีบ่มีคนขายเลย เอาโค้งขึ้นไป อ้อมออกไปเลย ถ้ามีคนขายแล้วจะเปิดยังไงมัน มองแล้วขายกล้วย ซุมเทียแม่จะมาเลี้ยงอยู่นี่ซื้อกล้วยน้ำมันใหญ่นี่ ปล่อยตรุงตะเลงอยู่ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่มี อ่าทุทยานโกสัมพี โกสัมพี เอ้าทำไมไม่ออกทางนี้
มันจ่อหัวมันจ่อ
ถามเพิ่น
เจ้าว่าจักหมื่นโตเจ้าว่าอ๋อ
ข้างในมีหมองขายกล้วยถาม
เฮ้ยแต่กี่สาวหน่อยก็มาเล่นมินิประจำอ่ะ
ว่าสิมาซื้อกล้วยอั่นเลี้ยงลิงไหมท่ะบ่มี โอ้ปิดมา
อ๋อซูเมอร์เพิ่นเปิดอยู่แม่นบ่ค่ะ
อ๋อจ้ามาบ่ทันเพิ่น
อ๋อ เข้ามาสาดตัวนี้โอ้เสียดายดีว่ะ เดี๋ยววันหน้านะคะมาใหม่จ้า ลูกๆทุกคนเอาบอกแน่บอกแน่ลูกๆทุกคนพยังยิ้ม
นะครับ
บอกแน่
วันหน้า
วันหน้ามาใหม่
วันหน้ามาเลี้ยงใหม่นะจ้า
ถ่ายรูปน้ำมันบ่แม่อยู่เพิ่นนางเทะเลอไง
ท่านบูเห็นไหมเนี่ย
ท่านผู้
โอ้นี่นางก็จูพญาแหลม แล้วก็ไปรถตัดเลยบอกไปเขารถตัดเลยมันบ้า
เบิ่ง ปิ่นถึกถ้าบ่ถึกทางออกมา
ก็ถือว่าถือแล้วใจยังเหี่ยว
เอาอันนี้ออกมาพี่ นี่เอาเล็กนี่ขึ้นถึงเทิง อืม เออนั่นละแสงนั่นละ <laughs> บีบตรงนี้เขา
อืม
เนี่ย
อ่ามันไก่กาแล้วก็เอาลงมาจากนิดนึงจังบางเที่ยงกับของเออเอา
ไป พามาเรียกกางเกงเราเด้อค่ะเด้อบัดนี้ เออล่างเกงใส่แล้วก็ยังยิ้ม
แต่ว่า
ก๋วยเตี๋ยวก็ขายอยู่หนานี่ สีขาวก็ เนี่ยสีแดงเนี่ย
นี่ความเรา
โอ้ <laughs> เอา
ตลาดนัดบ่มีว่า
บ่มีแล้ว ส่งนายเห็นบ่เอาอีเต
มา
ใส่บ็อกเซอร์เจ้าคือสิเอา บางแท้ เออเอาซุปนั่นน่ะเป็นกางเกงนั่นน่ะ
เล็กแล้วคนไหน
เอามันมีเบอร์ L อยู่
เด็กแล้วเล็กแล้ว
หาเบิ่งหาเบิ่งอันนั้น เอ็กซ์ แอล
เล็กแล้วมันจะไหลกันนะ อ๋อ
นี่เด็ดแถวนี่ละแถวนี่แถวเก่าเจ้านี่ นี่ละสองแถวนี่ละเออหาเบิ่งไล่ทางในก็มีไล่ไหมนั่นน่ะ
อ่า
คุณแม่สุภาพมาเรียกให้อย่างดีพุ่นใด
ก็ได้ สองตัว
นี่หมวกมาเบิ่งหมวกนี่หมวกนี่
มีสองตัวนี่นี่หล่อๆเนี่ย
มันมีแค่สามสี่
จักบาทหกเก้า
นี่เดเข็มขัดน่ะ
ตัวละร้อย
โอ้สำคัญนั่นนี่
ตัวละร้อย
ก็สิเอาฮอดเข็มขัดพุ่นเด้เดี๋ยวนี้
เข็มขัดตัวนั้นหน่อย
เขามีก็ซื้อโลด
อืม
เขามีก็จะโอนมาให้อีก
มักจังใดก็เรียกเอา นี่นี่พะยิ้มงาม
มันกับมันกับว่าผู้ใหญ่ได้ล่ะ
นี่ นี่ตัวนี้งาม นี่แม่ เบาใส่สบาย
โอ้
มักบ่
เอาน้อยก็นี่เป็นพัดเจาะเนาะ
แม่น
ได้อยู่เด้ เรากับผู้ใหญ่อยู่แต่ว่าเราเตี้ยอยู่
ซุบเบิ่งโลด
ผู้ใหญ่เราเตี้ยคือ
ซุบเบิ่งโลดให้เราเรียกเอา ลองดู
เสื้อตัวเบาๆแต่งานเนาะ
ฮะ
อยากได้เสื้อตัวเบาๆไปเฮ็ดงาน อันนี้คือเพิ่นให้พามาซื้อใส่เที่ยวเด้
ฮะ
เออใส่งามๆ
ให้พามาซื้อไปใส่เที่ยวงามๆเด้บ่ให้ใส่ไปเฮ็ดงานเด้
เอออันเนี้ยอัน
เสื้อกล้ามคุณแม่สุภาพซื้อให้แล้ว
เวลาไปเที่ยว เวลาไปเที่ยวไปหยังนี่ใส่ยังซี่
เออ
ไปดีป้าดีนั่นน่ะ เจ้าใส่เฮ็ดงานเจ้าก็ใส่เสื้อกั๊กแล้วก็เสื้อยืดสีน้ำตาลเห็นบ่นั่น
เออ
อันนี้เขาราคาเท่าไหร่นี่ราคาเท่าไหร่นี่
แล้วเบิ่งราคาสี่ร้อยกว่าบาทถอยยางเลย <laughs> อ้าว
อันนี้ราคาอยู่ใส่ราคามัน
สิได้เพิ่มเงินเด้อบัดนี้เด้อบ่พอเด้อพี่
ฮะ ราคาเท่าไหร่นี่เบิ่งดู
เดี๋ยวไปมัน สี่ร้อยยี่สิบเก้าบาท
โอ้ราคาซ้ำกันกับอันนั้น เด้อ
เอาเอ็กซ์
เนี่ย
แอล นะ
อันนี้เบอร์เบอร์ L หรือจะเอาเบอร์นี่
อันนี้เบอร์ M นี่แต่เจ้าใส่กับเบอร์ M ได้ละเสียตัวนี้
อืมหรือจะเอา M เอาเอา M มันละ
อันนี้นี่นี่ใส่ไปนี่สีแดงไม่เยี่ยมใส่ไป
เออเรามาแบบนี้เรามาแบบนี้ใส่สบายสบาย
อ่าใส่ไปเฮ็ดงานก็ได้นี่
ตัวละร้อย นั่นแหละ
ขอบคุณด้วยครับ
ขอบคุณผู้ซื้อให้ด้วยค่ะ
ครับ
ขอให้เพิ่น
ลำลำรวยๆนะครับ
ค่ะ
เพิ่นซื้อหยังก่อน
เพิ่นซื้อพี่ยังกว่า พี่
รัตนา
เออจัก
ซื้อหยังก่อน
<laughs> อ่าขอบคุณเพิ่นนะคะขอบคุณสำหรับอ่าที่ซื้อเสื้อผ้าให้ลุงยิ้มเดี๋ยวเขาจังไปเคลียร์ราคากันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวที่อัพอีกเที่ยนึงนะคะ
ครับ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 
ไปไปจ่ายเงิน
ครับครับครับ
เฮารักทายค่ะพี่น้องยันเพิ่นบ่ให้ทาย เต็มรถ